สวัสดีครับออโต้ยูคาสวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับหนึ่งคัน เป็น Isuzu 3,000 คอมมาเร็วนะครับ ปี 05 ตัวท็อปนะครับ คันนี้เป็นระบบ 4 wheel drive นะครับผมตัว LS นี่ ตามสูตรนะเครื่อง 3,000 ล้อยาง ล้อเล็บเหยี่ยวนะครับผมของดากอนนะครับนี่ล้อเดิม Isuzu นะครับนี่ ล้อแท้แน่นอนนะครับ รัดกับยางบิ๊กฮอนนะครับผม265 75 16นะครับผม สเต็ปพิมพ์นิยม สีบอดี้ก็ได้เดิมนะครับ แต่ว่าเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บอดี้บางเดิมอยู่แล้ว คันนี้ไม่มีชนหนัก มีความตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็มีเก็บสีบ้างตามอายุรถนะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับผม พร้อมใช้งานแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนี่ แอร์เย็นเพลงเพราะนะวันนี้จอบลูทูธด้วยนะครับเครื่อง 3,000 เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับผม ใครหาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเปิดราคาเลยนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับผม
ระบบ 4 Wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช่ครับใครหาไปใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังครับ เพจเดิมหมุดดำนะครับผม
หน้าเดิมนะครับ
นี่หน้าเดิมๆ ใสกิ๊บนะครับ เครื่องใสๆเลย
แห้งๆนะครับแห้งๆ
เครื่องนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เครื่องนิ่งๆนะครับผม ก็ข้ามเป็นระบบ
เป็นท่อปีเนียมมาแล้วนะครับ
ก็เป็นเนียมเรียบร้อยนะครับ
ไม่ต้องกังวลว่าท่อยางจะแตกนะครับ เปลี่ยนท่อปีเนียมให้เรียบร้อยรถเดิมนะครับ รถคันนี้รถเดิมๆเลยนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนท่อยางเป็นท่อปีเนียมนะครับ
ใช่ครับผม
ก็เลยใส่ฝาครอบเครื่องไม่ได้เฉยๆนะครับ
น้ำไม่ดันนะครับผมเครื่องก็ ไม่ไอไม่ไอไม่ไอไม่ดันนะครับเครื่องนิ่มๆหนิงๆนะครับ นี่
ประมาณนี้เลยนะครับเครื่องนิ่มๆไม่มีเสียงเคกต่างๆนะครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ผมสวยๆเลยนะครับ มีสวิตเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนยาง หัวฉีดยางเบ้าหัวฉีด แล้วก็ยางซีลฝาวาล์วเรียบร้อยนะครับสวยครับ
ถ่ายน้ำมันเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ
เป็นว่า service ตามการใช้งานเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับผม
ใช่ครับ ดูภายในครับมาดูภายใน นี่ภายในเบาะผ้านะครับตรงสูตรกระจกไฟฟ้าคนขับออโต้ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม ไฟสูงต่ำได้นะครับผมนี่ตัวท็อปนะครับ
พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่นะครับ สวยครับ แอร์เย็นเพียงเพราะระบบ 4 Wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ
ออปชั่นนี้มีมาตั้งแต่ปี005แล้ว
ใช่ครับผม
ยันไปถึงลากถึงปี20 กว่าแล้ววันนี้
เลขไมล์180,000ครับผม
นี่ด้านหลังนะครับผมนี่ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับรถ20 กว่าปีไม่ถือกับว่าเละมากนะครับผมไม่ได้ขาดไม่ได้อะไร นะครับ จอทัชสกรีนอย่างดีนะครับบลูทูธได้นะครับผม
ขัดเบาะใหม่สวยเลยครับคันนี้สวย
เอาไปซักเบาะนิดนึงครับ
เบาะผ้านี่ไม่มีขาดนะครับสวยเลยครับ
ใช่ครับ
สวยเดิมนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดา
ก็รถ 25 ปี
ไม่ใช่ครับรถ 20 ปีนะครับ
20 ปีเต็มนะครับ รถนี้ปี2025เนาะใช่ครับรถปี 20 ปีเต็ม
ประมาณนี้เลยนะครับ
ก็ได้ขนาดนี้ก็ สุดยอดแล้วนะครับผมยังเหลือ ความสวยงามโฟวิวใช้งานได้นะครับ ปั่นติดพุ่นพุ่นพุ่นเลย
เข้าแรงเข้าสวนได้นะครับ ได้เครื่องคอมมันเร็วครับผมทางไกลสบายครับ
ใช่ครับ 168,000 บาทนะครับผมก็สนใจโทร 0926500292 นะครับมาครับด้านหน้ารถเลย นี่เบอร์ตามนี้เลยนะครับ นี่ ต้องเบอร์นี้เท่านั้นนะครับผม เบอร์นี้เท่านั้นครับ ตามนี้เลยครับ สนใจติดต่อโทรมาสอบถามกันได้ครับผมรถภาษีเต็มพร้อมโอนนะครับ ราคานี้ ต่อได้ครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับผม ลดได้หลักพันครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ